นิยายเสียงเรื่อง แสงจันทร์ทับหัวใจอมตะ ตอนที่ 15 การต่อสู้ครั้งสุดท้าย โดยอภิรดี สนามรบแปรเปลี่ยนเป็นเวทีแห่งการปะทะของพลังขั้วตรงข้าม แสงเงินของเอเดรียน และความมืดดำของเอลิอัส เสียงโลหะกระทบเสียงฟ้าผ่า และแรงปะทะรุนแรง จนพื้นหินแตกออกเป็นเสี่ยงๆ เหล่าทหารมนุษย์และแวมไพร์ต้องหยุดชะงัก พวกเขาไม่อาจเข้าใกล้ได้อีกต่อไป สมรภูมิเหลือเพียงการดวลของสองพี่น้องที่ครั้งหนึ่งเคยเดินเคียงข้างกัน <laughs> เอเดียน เจ้าคิดว่าการได้พลังจากเลือดผู้หญิงคนหนึ่ง จะทำให้เจ้าชนะข้าได้หรือ เจ้ากำลังเล่นกับไฟที่จะเผาเจ้าจนมอดไหม้ นี่ไม่ใช่พลังของข้าเพียงลำพัง มันคือความรัก และการเสียสละของลิลิน ความหวังของทุกชีวิต และคำสั่งเสียของอาจารย์ราม ข้าจะไม่ยอมให้เจ้าสร้างโลกแห่งความมืดได้ เอเดียนเงื้อดาบเงินขึ้นสูง เปลวแสงปะทุออกมา จนกลายเป็นเส้นโคมดาบที่ยาวไปถึงฟ้า ทุกการเคลื่อนไหวเต็มไปด้วยความเด็ดขาด เอลิอัสยกคทาขึ้นรับ พลังเงาดำรวมตัวเป็นเกราะรอบกาย เขาตะโกนเสียงดังคำราม ราวกับอสูร โลกนี้เป็นของข้า เจ้าไม่มีวันหยุดข้าได้ สองพลังพุ่งชนกันกลางอากาศ เสียงปะทะดังกึกก้อง ฟ้าแลบผ่าลงมาซ้ำราวกับสวรรค์และนรกต่างโต้ตอบ ดวงจันทร์เต็มดวงกลายเป็นพยานเงียบให้กับการต่อสู้สุดท้ายนี้ เอเดียน เจ้าต้องชนะ ไม่เช่นนั้นทุกคนที่เราสูญเสียไป ทุกอย่างที่เราสูญเสีย มันจะสูญเปล่านะ เสียงของเซเลน่ายืนมองน้ำตาคลอ เอเดียนก้าวรุก ดาบในมือฟาดฟันต่อเนื่อง เงาเงินแหวกอากาศราวกับสายฟ้าฟาด เอลิอัสตอบโต้ด้วยการสะบัดคทา พลังเงาดำพุ่งพล่าน แต่ครั้งนี้เขาถูกผลักถอย นี่คือจุดจบของเจ้าเอลิอัส เขากระโจนขึ้นกลางอากาศ ดาบส่องแสงเงินเจิดจ้า เกินต้านทาน ร่างของเขากลายเป็นเส้นทางแห่งแสง พุ่งลงมาราวกับดวงจันทร์ร่วงสู่พื้นดิน เอลิอัสยกคทาขึ้นสุดแรง ปล่อยพลังมืดออกมาทั้งหมด คลื่นความมืดปะทะแสงเงินตรงกลางสนามรบ เกิดระเบิดสว่างวาบ จนทุกสายตาต้องหลับลง ตูม ฝุ่นควันคลุ้งไปทั่ว เสียงหินถล่มและลมกระโชกแรงสะพัดผืนผ้าและเส้นผม ทุกชีวิตต่างหยุดหายใจ รอคอยผลลัพธ์สุดท้าย เมื่อฝุ่นควันค่อยๆจางลง เงาร่างสองคนยังคงยืนอยู่กลางสนามรบ แต่เพียงหนึ่งเดียวที่ยังยืนอย่างมั่นคง ทุกอย่างจบแล้วเอลิอัส เอเดรียนหอบหายใจ ดาบชี้ไปข้างหน้า เอลิอัสทรุดลงคทาในมือแตกสลายเป็นเสี่ยงๆ แสงดำที่ห่อหุ้มร่างเขาค่อยๆจางหาย ใบหน้าที่เต็มไปด้วยความโอหัง บัดนี้เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ทำไมข้าถึงแพ้เจ้าอีกครั้ง เจ้าไม่ได้แพ้เพราะพลัง แต่เพราะเจ้าทอดทิ้งหัวใจที่แท้จริงไปนานแล้ว เอเดรียนได้กล่าว พร้อมสายตาเจ็บปวด เอลิอัสหัวเราะเบาๆ เสียงเจ็บปวดปนเศร้า ก่อนร่างจะล้มลงบนพื้นหิน ดวงตาเขาปิดท่ามกลางความเงียบงัน พลังมืดสลายหายไปในอากาศ เหล่าทหารแวมไพร์ที่ยังเหลืออยู่ ต่างกรีดร้องโหยหวน บางส่วนล้มตาย บางส่วนสลายหายตามเจ้านาย ราวกับคำสาปถูกถอดถอนไป เจ้าทำได้แล้วเอเลียส เจ้าทำได้แล้ว เสียงของเซลีน่าตะโกนพร้อมน้ำตาไหล แต่เอเดียนไม่ได้หันไปรับเสียงแห่งชัยชนะ เขารีบหันกลับไปหาลิลินที่นอนแน่นิ่งอยู่บนพื้น เลือดที่เธอมอบให้เขาได้ปลุกพลัง แต่พรากลมหายใจของเธอไป เขาทรุดลงข้างกายเธอ จับมือที่เย็นเฉียบแนบอกตัวเอง น้ำตาเอ่อรื้นขึ้นมา ลิลิน ข้าชนะแล้ว แต่ถ้าไม่มีเจ้า ชัยชนะนี้มันก็ว่างเปล่า เขาเอ่ยด้วยเสียงสั่นเครือ เสียงลมพัดผ่านเงียบสงัด สนามรบที่เต็มไปด้วยเลือดและความสูญเสีย พลันกลายเป็นสุสานเงียบ ทุกชีวิตจ้องมองภาพเอเดียนกอดหญิงที่เสียสละทุกสิ่งไว้ในอ้อมแขน ชัยชนะมาถึงแล้ว แต่สิ่งที่ต้องแลกกลับเจ็บปวดเกินกว่าจะยินดีได้
ลิลินของเราตายไปแล้วจริงๆหรอทุกคน เรามาติดตามกันนะว่ามันจะมีอะไรเซอร์ไพรส์หรือเปล่า ใครที่ชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งๆ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ